สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะครับที่ผมจะมาทำนายดวงชะตาให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินสุขภาพและก็เรื่องของความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังในคลิปพร้อมๆกันได้เลยและอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับและก่อนอื่นนะครับอยากจะฝากคุณผู้ฟังสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆนะครับใครที่สนใจอยากจะบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองที่มีความเชื่อว่ามีพลังด้านเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงมากก่อนที่จะทำพิธีก็ได้นำเอาตัวขี้ผึ้งมาทำการปลุกเสกนะครับปั้นเป็นรูปสาลิกาคู่พร้อมกับลงอักขระเลขยันต์กำกับตามสูตรโบราณทุกขั้นตอนผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็นำมาเข้าพิธีใหญ่ร่วมกันในพิธีจันทร์ซ้อนจันทร์นะครับจนกลายมาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่านทั้งหมด108ชนิดนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นพุทธคุณสายขาวเสริมเรื่องกับเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับผูกใจคนรักมัดใจคู่ครองและยังเสริมในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับเกี่ยวกับด้านค้าขายมีณเมตตานะครับสามารถค้าขายเจรจาติดต่อธุรกิจดีลงานนะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่สามารถที่จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูเรานั่นเองใครที่สนใจบูชาหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอด ID Line เข้ามาได้นะครับพิมพ์ @bank164 เราจะมีทีมงานแอดมินคอยตอบคำถามให้บริการคุณผู้ฟังอยู่ตรงนั้นนะครับและตรงนี้ก็จะมีในส่วนของบทพระคาถาให้นำไปบูชาพกติดตัวเพื่อจะได้เพิ่มพลังในด้านพุทธคุณเทวคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับใครสนใจบูชายังไงติดต่อเข้ามาได้แล้วกันและใครที่สนใจอยากจะตรวจดวงชะตาของตนเองแบบละเอียดกับผมนะครับก็สามารถสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ผ่าน ID Line เช่นเดียวกันเนาะนะครับและสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดนะครับที่ต้องการอยากจะทราบว่าตัวเองนั้นลัคนาหรือว่าราศีอะไรนะครับเป็นการเช็คลัคนาราศีของตัวคุณเองนะครับอย่างถูกต้องก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เช่นเดียวกันตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่แอดไลน์เข้ามาแล้วก็บอกกับแอดมินว่าต้องการตรวจสอบลัคนาของตัวเองว่าลัคนาอะไรกันแน่นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วนะครับเราไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลย เอาละครับสำหรับ EP นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีตุลนะครับเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักจะเป็นอย่างไรนั้นรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยในเรื่องของการงานก่อนเลยอันดับแรกนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับในช่วงของวันที่7กรกฎาคมเป็นต้นไปเป็นช่วงที่ดวงชะตาฟ้าเปิดอย่างแท้จริงแล้วนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับสืบเนื่องตั้งแต่ปี59ที่ผ่านมาเลยนะครับจนถึงวันที่7กรกฎาคมนะครับเป็นช่วงเกณฑ์จังหวะที่ดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งเพศภัยดาวแห่งการทำลายล้างนะครับได้มีการเล็งมายังเรือนลัคนาของตัวคุณเองนะครับทำให้ดวงวาสนาของชาวลัคนาราศีตุลถูกกดทับนะครับถูกบีบนั่นเองนะครับทำให้ที่ผ่านมาตั้งแต่59จนถึงบัดนี้ดวงชะตาชีวิตค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับเรื่องงานเหมือนจะสำเร็จดีนะครับสักพักหนึ่งก็นะครับกลับกลายเป็นการงานเสียหายซะงั้นนะครับเรื่องการเงินก็ดูเหมือนจะดีสักพักหนึ่งก็นะครับไม่เป็นดั่งใจไม่ค่อยสมหวังเท่าที่ควรแต่จากวันที่7กรกฎาคมเป็นต้นไปหลังจากดาวเพศภัยย้ายออกไปแล้วดวงชะตาฟ้าเปิดนะครับลัคนาราศีตุลจะกลับมาตั้งหลักสร้างความมั่นคงความสำเร็จให้กับตนเองได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องการงานจริงๆแล้วนะครับในช่วงของ7กรกฎาคมเป็นต้นไปอย่างที่บอกดวงจะเริ่มเปิดมากยิ่งขึ้นแต่ว่านะครับในช่วงของวันที่12กรกฎาคมเนี่ยดาวพระพุธเจ้าเรือนภพวินาศนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพสุภาซึ่งหมายถึงความสำเร็จด้วยจะมีการโคจรโยกย้ายมาอยู่ที่เรือนภพการงานนะครับข้อดีเลยนะครับดาวพระพุธเนี่ยเขามีความเป็นเจ้าเรือนภพสุภาคือความสำเร็จมาด้วยแล้วก็มีความเป็นวินาศมาด้วยเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลนะครับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนงานสมัครงานย้ายงานลาออกจากที่เดิมสมัครที่ใหม่นะครับหรืออยากจะโยกย้ายตำแหน่งเรื่องหน้าที่การงานมีเข้ามาให้คุณได้ชื่นชมชื่นฉ่ำหัวใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับมีเกณฑ์เปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงแล้วดีอย่างแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคนที่ทำงานประจำไม่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เลยนะครับก็เป็นช่วงที่ดวงการงานของคุณนั้นอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆนะครับเซ็งๆเบื่อๆเข้ามาบ้างนะครับแต่ยังไงนะครับก็อยากจะให้กำลังใจนะครับดาวพระพุธเนี่ยเขาทำหน้าที่เรื่องของความสำเร็จด้วยก็อย่าเพิ่งหมดแรงหมดกำลังนะครับพยายามฮึดสู้คิดบวกนะครับนะครับอย่างน้อยเราก็มีงานที่ดีทำแหละนะครับถึงแม้จะเจอกดดันจากผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายบ้างในบางครั้งแต่โดยภาพรวมนะครับดวงการงานนะครับก็มีเกณฑ์จะมีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆเข้ามาอยู่เช่นเดียวกันโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพลาภะจะมีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพกัมมะนะครับหรือว่าที่เรือนการงานเล็งกับดาวพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟอีกนะครับและดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนโชคลาภได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรซึ่งแปลว่าความยิ่งใหญ่นะครับอยู่กับดาวพระพุธเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ย่อมส่งผลดีเรื่องของการค้าขายกำไรจากการลงทุนการทำงานใครที่ทำงานเซลล์ค้าขายนะครับหวังเรื่องของค่าคอมนะครับเรื่องของโบนัสช่วงเกณฑ์จังหวะนี้มีโอกาสเงินก้อนใหญ่หล่นทับตัวนะครับโดยเฉพาะโชคลาภวาสนาการเงินก้อนใหญ่ที่มาจากการลงทุนลงแรงในเรื่องของการทำงานจะมีเข้ามาให้คุณได้ชื่นชมเชยชมนะครับให้คุณนั้นได้มีความหวานชื่นนะครับอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นในเรื่องงานนะครับ จากนี้เป็นต้นไปครับจะมีข่าวดีเข้ามานะครับโดยเฉพาะโปรเจกต์งานใหญ่ๆนะครับจะมีมาให้คุณได้ต้องรับผิดชอบดูแลและใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่นะครับตั้งแต่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปลองหาบริษัทใหญ่ๆนะครับงานใหญ่ๆดูนะช่วงนี้นะครับดาวพระอาทิตย์กับดาวพระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่จะมีกัลยาณมิตรเพื่อนคอยสนับสนุนนะครับผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับและพอมาในช่วงของวันที่ 23 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลดวงชะตาไม่ค่อยถูกกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าเจ้านายเท่าที่ควรนะครับดาวพฤหัสจะมีการพักองศาโคจรถอยหลังที่เรือนภพอรินะครับก็ต้องระวังปัญหาเก่าๆอุปสรรคปัญหาศัตรูเก่าๆที่เคยพบเคยเจอก็จะกลับมาสร้างความรำคาญนะครับสร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณรวมไปถึงนะครับหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้เอ็นดูชาวลัคนาราศีตุลเท่าที่ควรนะอันนี้ก็อยากจะให้ระวังไว้นิดนึงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคำพูดคำจาช่วงนี้จะพูดแรงพูดตรงนะครับตัวคุณเองก็เหมือนกันนะครับอาจจะพูดตรงพูดแรงอันนี้ระวังเรื่องของคำพูดไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของการขี้หลงขี้ลืมนะครับช่วงนี้อาจจะคิดมากคิดเยอะนะครับอาจจะมีโรคปวดหัวไมเกรนนะครับเข้ามาทำให้คุณนั้นรู้สึกเสียสุขภาพได้ในตรงนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบความคิดไว้ด้วยนะครับพอมาในช่วงของวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนภพวินาศและเจ้าเรือนภพสุภาจะมีการโคจรออกจากเรือนการงานนะครับเหลือดาวพระอาทิตย์อยู่ดวงเดียวได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรเล็งกับดาวพระเสาร์นะครับมีเกณฑ์ดีแน่นอนชาวลัคนาราศีตุลนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวทั้งคู่มันเป็นดาวธาตุไฟนะครับความสำเร็จความยิ่งใหญ่มันก็จะมาพร้อมกับความเหนื่อยล้าความลำบากนะครับดาวธาตุไฟก็จะมีเรื่องร้อนๆเข้ามาทดสอบคุณแต่ขอให้คุณนั้นมั่นคงหนักแน่นในอุดมการณ์ความตั้งใจดีในการอยากจะทำงานในการอยากจะสร้างสรรค์ความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับถามหาความเหนื่อยล้ามีเข้ามาทดสอบคุณแน่นอนแต่ความสำเร็จนะครับโชคลาภความยิ่งใหญ่ก็จะตามคุณมาเช่นเดียวกันยังไงเดือนนี้การงานรุ่งพุ่งแรงดีแน่นอนมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการลงทุนการทำงานใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเตรียมรับในเรื่องของผลประโยชน์กำไรด้านการเงินเข้ามานะครับจะแตกต่างจากในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนาอย่างแน่นอนพอช่วงนั้นดาวการเงินไปตกอรินะครับดาวโชคลาภก็ไปอยู่เรือนมรณะนะครับปัญหาเครียดเรื่องการเงินหลักๆเลยการงานก็เครียดตามมาด้วยแต่จากนี้เป็นต้นไปการงานจะรุ่งพุ่งแรงนะครับมีเกณฑ์สำเร็จมาเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยอย่างแน่นอนนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับหากมีโอกาสนะครับช่วงนี้ดวงเปิดแล้วเสริมพลังความมั่นใจอีกนิดนึงนะครับโดยการไปทำบุญในเรื่องของการสร้างห้องน้ำนะครับบริจาคซื้ออุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดหรือนะครับหาโอกาสไปล้างห้องน้ำด้วยตนเองได้จะดีแก่ดวงชะตาเป็นอย่างมากนะครับส่วนเรื่องการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสไปกราบขอพรองค์พระแม่ธรณีนะครับพระแม่คงคา โบราณท่านบอกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนะฮะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลหากอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานไปขอพรองค์พระแม่ธรณีนะครับให้คุณได้งานที่ดีหรืองานที่คุณกำลังจะทำอยากจะได้ความสำเร็จเรื่องของโชคลาภการเงินบูชาพระแม่ธรณีแล้วจะดีหรือว่าจะเป็นแม่นางกวักก็ได้นะครับหามาตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้อันนี้จะเป็นการเปิดดวงเสริมบารมีด้านหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีตุลโดยเฉพาะเลยนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับชาวลัคนาราศีตุลปีนี้นะครับดาวพระเสาร์เล็งไปยังเรือนภพการงานได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีและปีนี้เป็นปีแห่งพญานาคราชประทานพรโดยตรงเลยนะครับหาโอกาสบูชานะครับเป็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับสายยานแห่งนาคราชจะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะกำไลนาคราชกำไลเงินกำไลทองนะครับจะช่วยคุณนั้นค้าขายได้กำไรนะครับหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของจีนาคราชสีทองตระกูลวิรูปักษ์เสริมเรื่องของความสำเร็จนะครับความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับส่วนสีดำตระกูลกันหาโคตมะเป็นพญานาคนักรบนะครับช่วยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานใครที่มีปัญหานะครับกับหัวหน้าเจ้านายมีศัตรูนะครับโดนแทงข้างหลังบ่อยในเรื่องงานเนี่ยบูชาเป็นสีดำจะดีหรือว่าจะบูชาเป็นในส่วนของเขี้ยวนาคราชก็ได้นะครับสามารถเอาชนะเหนือศัตรูคู่แข่งอุปสรรคปัญหาทั้งปวงเลยยังไงสนใจบูชานะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลสายยานนาคราชกับช่องหัวใจนาคาของเราก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงเปิดอย่างแท้จริงแล้วชาวลัคนาราศีตุลนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะครับเดือนที่ผ่านมาเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับดาวการเงินนะครับไปตกอาริดาวโชคลาภไปอยู่มรณะนะครับเป็นมุมหอกเล็งมาที่ตัวเองนะครับก็จะวุ่นกุ้มใจเรื่องเงินเงินทองทองนะครับสิ่งที่เคยได้ก็ไม่ได้นะครับสูญหายขาดทุนด้วยก็มีแต่จากนี้เป็นต้นไปครับตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลจะฟ้าเปิดอย่างแท้จริงแล้วนะครับดาวพระอังคารได้มีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพปัตตนิแล้วนะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่กับดาวพระราหูเป็นคู่ธาตุลมและดาวพระราหูได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคนะครับด้วยความที่มันเป็นคู่มิตรและดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานดีทั้งสองดวงย่อมส่งผลเกื้อกูลสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับเป็นช่วงดวงเงินหล่นทับตัวนะครับดวงรุ่งพุ่งแรงอย่างแท้จริงเลยนะครับบวกกับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนโชคลาภลาภะไปอยู่เรือนภพสุภะเรือนภพแห่งความสำเร็จทำมุมตีโกนถึงลัคนาของคุณอีกด้วยนะครับทำให้ดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลดวงฟ้าเปิดอย่างแท้จริงเลยนะครับช่วงนี้ดวงชะตาของคุณนะครับหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่นะครับในช่วงของวันที่1กรกฎาคมและในช่วงของวันที่15กรกฎาคมเนี่ยนะครับลองเสี่ยงโชคติดตัวไว้สักเล็กๆน้อยๆดูนะครับเผื่อเป็นกำลังใจให้คุณนั้นได้ก้าวต่อไปนะครับยังไงมีเกณฑ์มีโชคมา ซึ่งจริงๆแล้วอย่าตีเรื่องของหวยอย่างเดียวนะครับก็อาจจะไม่ถึงเรื่องงานที่คุณได้ลงทุนไปก่อนหน้านี้มีเกณฑ์สำเร็จเข้ามาอยู่แล้วและดาวการเงินไปอยู่ที่เรือนคนรักคู่ครองนะครับช่วงนี้คุณจะได้โชคจากแฟนจากคนรักคู่ครองจะนำความสำเร็จมาสู่ตัวคุณด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้ชายจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ผู้หญิงเพศเดียวกันจะให้โชคหรือตัวคุณเองจะเป็นผู้หญิงเก่งในช่วงนี้นะครับและที่สำคัญเลยใครที่ทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะครับร่วมลงทุนนะครับในเรื่องของการทำงานก็มีเกณฑ์ดีในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับมีโอกาสได้ผลประโยชน์กำไรในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับช่วงต้นเดือนดาวเดินดีครับนะฮะมีเกณฑ์ได้โชคลาภหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จด้านการเงินเผลอๆมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้เลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับพอมาในช่วงของวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระศุกร์เนี่ยจะมีการโคจรออกจากเรือนภพมรณะนะครับมาอยู่ที่เรือนภพแห่งความสำเร็จอยู่ร่วมกับดาวโชคลาภนะครับช่วงนี้แหละตัวคุณจะนำพามาซึ่งความสำเร็จนะครับช่วงนี้คุณจะตัดสินใจอะไรได้ค่อนข้างเด็ดขาดนะครับกลับมามีพลังนะครับออกจากมุมส่วนตัวแล้วนะครับช่วงนี้คุณจะมีแรงมีพลังในการฮึดสู้ในการทำงานฝ่าฟันมากขึ้นทำอะไรก็จะสำเร็จง่ายขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับเรื่องของผลประโยชน์กำไรการเงินจะมีเข้ามาให้คุณนั้นได้ชื่นชมชื่นฉ่ำหัวใจอย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้การเงินยังดีอยู่นะครับรายได้นะครับก็ยังคงมีเข้ามาให้คุณได้ชื่นชมอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีเป็นอย่างมากเลยและมาในช่วงของวันที่ 17 กรกฎาคมดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนโชคลาภโคจรมาอยู่ที่เรือนภพการงานอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาเรื่องของการค้ำประกันกู้ยืมนะครับก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีมีโอกาสผ่านในการทำเรื่องเอกสารสัญญานะครับโดยเฉพาะในเรื่องงานนะครับมีโอกาสได้โชคลาภเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนการทำงานใครที่หวังเรื่องของค่าคอมนะครับเงินพิเศษที่เป็นเงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์ได้นะครับอย่างแน่นอนนะชาวลัคนาราศีตุลดีครับและมาในช่วงของวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับช่วงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงช่วงปลายเดือนนะครับค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะนะเพราะสืบเนื่องจากดาวพระพุธเจ้าเรือนภพวินาศจะโคจรมาอยู่เรือนโชคลาภนะครับทำให้ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะมีค่าใช้จ่ายเยอะมีรอยรั่วนะครับอยู่บ้างแต่ยังไงนะครับดาวการเงินคือดาวพระอังคารยังคงได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ที่เรือนภพปัตตนิคนรักคู่ครองนะครับดีแน่นอนนะครับและดาวโชคลาภคือดาวพระอาทิตย์นะครับอยู่ที่เรือนการงานก็ยังคงส่งผลดีเรื่องของการหาเงินหารายได้เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมทั้งเดือนเลยนะครับมีเกณฑ์ที่โชคจะเข้าข้างเรื่องการเงินทำดีๆมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้นะครับแต่ 28 กรกฎาคมเป็นต้นไปค่าใช้จ่ายจะมีเข้ามาให้คุณต้องจับจ่ายออกไปบ้างก็ควรบริหารจัดการให้ดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับหาโอกาสไปทำบุญโดยการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับหรือว่าจะทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ก็ได้ หากทำบุญเป็นจำนวนควรลงท้ายด้วยเลข8นะครับเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักนะครับส่วนในเรื่องของการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาขอพรองค์เทพพระราหูหรือว่าองค์พ่อพระราหูนั่นเองนะครับจะดีแก่ดวงชะตาหรือเป็นไปได้นะครับอยากให้หาเป็นของมงคลเป็นจี้นะครับหรือว่าเป็นวัตถุมงคลพบติดตัวเป็นรูปลักษณ์ของเทพพระราหูนะจะช่วยเปิดดวงเสริมโชคลาภด้านการเงินให้คุณนั้นมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองใครที่สนใจอยากจะบูชาเป็นพระราหูมหาโภคทรัพย์กับช่องหัวใจนาคาของเรายังไงก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้นะครับซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด2แบบด้วยกันนะครับเป็นแบบเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับหรือว่าจะเป็นแบบเนื้อ3กษัตริย์ยังไงสอบถามเข้ามากันเยอะๆแล้วกันนะครับ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงของต้นเดือนนะครับดาวพระศุกร์ยังคงอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายนะครับรู้สึกว่าอยากจะเก็บตัวเงียบนะครับมีความอินดี้บ้างนะครับแต่ต้องระวังเกี่ยวกับธาตุน้ำภายในร่างกายให้ดีนะระบบภายในของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับกระเพาะปัสสาวะนะครับพวกนี้นะฮะรวมไปถึงดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริโคจรพักองศาถอยหลังแล้วนะครับก็ต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพในเรื่องของความคิดเยอะคิดมากนะครับการปวดหัวเป็นไมเกรนนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีๆพยายามอย่าปล่อยให้ตัวเองเครียดหนักจนเกินไปนะจากนี้เป็นต้นไปดวงของคุณจะเปิดแล้วจะไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้วนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีตุลเพราะฉะนั้นสุขภาพหลักๆระวังเลยเกี่ยวกับระบบธาตุน้ำภายในร่างกายนะครับแล้วก็ระบบเรื่องของความคิดเยอะคิดมากนะครับการปวดหัวเป็นไมเกรนนะครับแต่ให้ดีก็ระวังเรื่องของพวกเนื้องอกอะไรพวกนี้ควรไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีตุลไปด้วยนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยบูชาเป็นท้าวเวสสุวรรณมหาโภคทรัพย์นะครับใครที่สนใจอยากจะบูชานะครับไปพบติดตัวป้องกันนะครับสิ่งไม่ดีคุณไสยคุณคนพูดผีปีศาจนะครับป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยสิ่งไม่ดีโดยประการทั้งปวงเลยนะครับสามารถบูชาไปพบติดตัวได้ซึ่งเราจะมีให้เลือกหลายแบบนะครับและอีกแบบหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพร้อมกับตะกรุดยันเกราะเพชรสามารถป้องกันคุณไสยคุณคนสิ่งไม่ดีสะท้อนกลับได้หมดเลยยังไงใครสนใจครับบูชาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะครับนอกจากเรื่องการงานและเรื่องการเงินจะดีจะปังแล้วเนี่ยเรื่องความรักก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนการเงินหลักแล้วเขายังเป็นเจ้าเรือนคนรักคู่ครองอยู่ด้วยนะครับแถมอยู่กับดาวพระราหูเจ้าเรือนปุตตะนะครับซึ่งปุตตะหมายถึงบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและก็ยังหมายถึงความสำเร็จและการเริ่มต้นด้วยนะครับดาวแห่งการเริ่มต้นมาอยู่เรือนคนรักคู่ครองอยู่กับดาวพระอังคารเจ้าเรือนเป็นคู่ธาตุลมนะครับคนโสดมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะคนที่มีอายุน้อยกว่าอาจจะเป็นลูกน้องเก่านะครับในอดีตนะครับหรือคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณตำแหน่งงานต่ำกว่าคุณก็ได้นะครับจะเข้ามาให้คุณนั้นได้รู้สึกว่านะครับกระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับเริ่มมีความหวังอีกครั้งหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์จังหวะดีนะครับสำหรับคนโสดนะมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาลักษณะอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่ตัวสูงมากนะครับอาจจะเป็นคนรูปร่างนะครับลักษณะผิว ออกคล้ำนะครับดำแดงก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นลักษณะที่ดีนะครับสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนเลยก็นะครับให้ดูตามร่างกายอาจจะมีรอยสักก็ได้หรืออาจจะมีรอยแผลเป็นในร่างกายโดยเฉพาะตรงใบหน้านะครับอันนี้สังเกตดูดีๆนะถือว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับคนโสดมีเกณฑ์สละโสดมีคนเข้ามาโดยเฉพาะเพื่อนคนใกล้ตัวจะแนะนำให้รู้จักนะครับส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วเป็นช่วงที่คุณจะช่วยเหลือกันในการทำมาหากินเพราะดวงการเงินเด่นแล้วมาอยู่เรือนคู่ครองนะครับคู่ครองอาจจะ support สนับสนุนคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับได้ช่วยเหลือกันในการทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองสร้างความสำเร็จให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยสรุปแล้วดวงชาวลัคนาราศีตุลเดือนกรกฎาคมนี้ดวงพลิกฟื้นกลับร้ายกลายเป็นดีดวงเปิดมั่นคงสำเร็จนะครับรับโชคการเงินได้เลยนะครับอันนี้ฝากชาวลัคนาราศีตุลไว้ด้วยนะครับ การทำบุญเสริมดวงในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับทำเหมือนเรื่องการเงินได้เลยนะครับหาโอกาสไปทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ให้ปล่อยเป็นจำนวนคู่นะครับแต่ขอให้เป็นเลข8ลงท้ายด้วยเลข8เช่น8คู่18คู่28คู่108คู่ก็ได้นะครับอันนี้จะดีแก่ดวงชะตาเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองที่มีความเชื่อด้านพลังเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะครับใครที่อยากจะนำไปบูชาเสริมเสน่ห์เปิดดวงวาสนาความรักซึ่งเดือนนี้มีเกณฑ์ดีมีโอกาสจะมีคนเข้ามาสารภาพรักหรือคุณอาจจะไปชอบพอใครก็ได้นะครับบูชาสีผึ้งไปเสริมเสน่ห์นะครับดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับจะได้มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านที่ติดตามรายการของเราได้ดีเสมอมานะครับวันนี้ก่อนจากกันยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งตาข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ